ค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่จันทบุรีครับ
ค่ะตอนนี้ก็เปิดร้านหมูกระทะอยู่ค่ะ
วิกฤตโควิด -19
ใช่
ทำให้เรากระทบยังไงบ้าง
ก็ โดนสั่งปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็ห่างหายไปค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือยัง
ร้านปิดร้านเปิดก็คือรายได้ก็หายไปเลยแต่รายจ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามีค่าเช่าที่ด้วย แล้วก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาค่ะ
แล้วเจ้าของที่เขาว่าไง
เขาก็ใจดีค่ะก็คือให้ค้างแบบเรื่อยๆให้ผ่อนจ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
งั้นวันนี้โอกาสเป็นของส้มป๊อกแล้วส้มป๊อกเลือกบทเพลงอะไรมาร้องในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูก็เลือกบทเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงค่ะบทเพลงจูบแล้วลาค่ะ
ลม จูบลูบไหลข้าวรวง จนเม็ดข้าวร่วง ทำเอาสวงเราเสีย นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอจูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบรักเรียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอ แนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเท่าฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน ปลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราเสียไม่มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย
พี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าส้มป๊อกร้องออกมาได้ไพเราะนะลูกนะแต่มันเหมือนอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพี่ตั๊กอยากให้มันสุดกว่านี้ อย่างท่อนนึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวพี่เพิ่งร้องไว้สุดมากเลยนึกอะไรเงี้ยแบบขึ้นมานึกเนี่ยมันสุดมากแต่พี่รู้สึกว่าทำไมส้มป๊อกนึกมันยังแบบเหมือนยังไม่สุดอะมันอีกนิดนึงอะขออีกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
คำแรกของน้องส้มป๊อกขึ้นมาเนี่ยคำมันไม่คมพี่พึ่งเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงคำแรกเลยขึ้นมาต้องแบบ คือแบบ ลมลมก็คือต้องลมแต่หนูร้องลม มันเหมือนลุมอ่ะมันไม่เหมือนลมลมจูบลูบไหลเนี่ยแล้วก็จะมีคำเนี่ยเขาจะมาปลายปีคือการล้วงคำกัน น้ำหนักหนักเบาในคำของคำแต่ละคำอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่พึ่งเขาร้องไว้
มันเหมือนมีจริตมันเนาะในความเป็น
มันมีจริตอยู่ในคำเล็กๆซึ่งมันเป็นเสน่ห์อันนี้ถึงได้บอกว่าการร้องเพลงพี่พึ่งเนี่ย
ในคำนั้นอะไรเงี้ยนะลูก ต้องอิน
ต้องฟังเยอะๆฟังพี่พึ่งเยอะๆแล้วเราจะรู้ว่าเขาถ่ายทอดเป็นครูอยู่ในบทเพลงนั้นๆได้เยอะมาก
ใช่ใช่
ตอนนี้ผมเห็นอยู่ใกล้ๆเพลินน้องเขาจัดฟันด้วยไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเหมือนกัน
โอ้
การออกเสียงมันอาจจะไม่เต็มที่ตาม
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยค่ะอาจจะเป็นได้ใช่เป๊กก็เคยจัดฟันเหมือนกันก็ร้องแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยเลยไปถอดตอนหลังก็ติดมุ้งลวดแทนก็กันยุงได้ค่ะ
อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน เป็นไปได้
แล้วร้องชัดไหมฮะ
ค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.